ออยภรรยาบีมกวีเปิดตัวลูกชายคนโตของบ้านตันจรารักษ์ค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาสาวคนสวยอย่างออยอติพรที่มักจะมีโมเมนต์สุดอบอุ่นมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมและยิ่งปัจจุบันนั้นได้ขึ้นแท่นเป็นครอบครัวที่มีเหล่าบรรดาพี่ป้าน้าอาชื่นชอบกันเป็นอย่างมากหลังมีลูกแฝดพี่ทีน้องพีและเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดเสริมทับความน่ารักอย่างน้องไอวากับน้องอัญญาค่ะเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแถมอาเฮียฝาแฝดน้องพีกับน้องทีนั้นยังหลงรักน้องสาวอย่างสุดๆล่าสุดทางด้านออยอติพรภรรยาบีมกวีได้เปิดตัวลูกชายคนโตของบ้านอีกคนโดยทางด้านออยอติพรได้โพสต์รูปภาพน้องทีน้องพีถือพวงมาลัยมาไหว้เนื่องในวันแม่พร้อมกับมีทางด้านสามีบีมกวีถือพวงมาลัยมาไหว้ภรรยาด้วยโดยทางด้านออยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าวันแม่ปีนี้มีลูกสี่คนแต่เหมือนมีลูกชายคนโตเพิ่มมาอีกหนึ่งคนผมแดงเชียวค่ะและก่อนหน้านี้ทางด้านมามีออยได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังได้รับน้องทีกับน้องพีกลับมาจากโรงเรียนหลังกลับมาเปิดเทอมวันแรกโดยงานนี้น้องพีก็เลยอ้อนมามีแบบเต็มที่โดยทางด้านมามีก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าปิดเทอมวันแรกก็มีเด็กคิดถึงมามีค่ะ